เอาละครับจานเอ็มจัดมาแล้วครับผม นกฝึกสร้อยคอสูงครับผม จานเอ็มบอก ตัวนี้กี่กุกนะ
กุกหนึ่ง
หนึ่งกุก
คูอ่างสองคำ
คูอ่างสองคำครับผมเสียงใหญ่ครับผม เดี๋ยวให้จานเอ็มเอาตัวตนออกมาให้ดูครับผม เอาละครับ นกกำลังระงมพรมไพรครับผม นี่ครับผม ผมว่าจานเอ็มนกตัวนี้น่าจะไม่เอาครับผมเขาว่าจะให้ผมนะครับผม นี่นี่ครับ แกเสียงใหญ่ครับผมเสียงใหญ่คูอ่างสามคำอุ้ยรอครับผม รอจริงครับรอรอรออุ้ยตัวใหญ่มากเลยครับผม โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยนี่ขนาดนกถ่ายขนเอาไม่เต็มที่นะครับ นกยังเอาไม่เต็มที่ครับวันนี้ แต่ก็ยัง
อู้ถีบชิบเลย
ตะเกียบตูดทียิบเลยครับ เดี๋ยวจานเอ็มว่าจะให้ผมมั้งครับเห็นแกพูดลอยๆมาอยู่ <laughs> เย้
คูอ่างสองคำครับตัวนี้
โอ
ได้ยิ้นชัดๆเลย
ย แกได้ยิน ชัดๆเลยครับตอนสู้กับนก โอ้ยแจ่มครับแจ่ม แต่นี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหเด็ดจริงนี่ขนาดถ่ายขนเอาไม่เต็มที่นะครับ
เอาดิ
อ๋อ นี่นี่ ไอ้เจ้าสร้อยคอสูงครับผม แต้มที่ สิบแล้วมั้งใช่ป่ะ
สิบเอ็ด
แต้มที่สิบเอ็ดครับ โอ้เด็ดครับเด็ดจัดของดีให้แล้วครับ นี่ โอ้มาแล้วครับมาแล้ว สุดยอดครับแต้มนี้ เนี่ย นกในบ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่เขาบอกว่าตัวนี้เหนียวเว้ยเอ็มบอกเหนียวเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจอต่อดิน เอาแล้วครับ นกเข้าอีกสองแล้วครับผม อยู่ด้านบนหัวพะเนียดครับผม กระโดดคูกันอยู่ครับ ไม่รู้จะลงไปหาไอ้สองหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูครับผม เดี๋ยวผมให้ดูทำเลของหมายนี้นะครับผม นี่นะครับผมผมเอาเจ้าสองใส่ต้นนี้นะครับผม หมายนี้เป็นหมายสามกุกครับผม ครั้งที่แล้วมานี่ขันโยนอยู่ด้านบนตรงนี้เลยครับผม ขันโยนสามกุก ให้เห็นเลยนี่ครับ ด้านในเป็น เป็นป่าครับป่าใหญ่เลย ซึ่งมีนกไล่ขันไล่คูกันหลายตัวอยู่เลยครับ เป็นทางเลยครับป่าใหญ่เลยครับ เยอะมากครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นป่าเช่นกันครับผม นี่ครับบริเวณโดยรอบของหมายนี้ครับผม นี่ครับผม แต้มที่สิบ แปดของเจ้าสองครับผม นี่ครับ นกตัวนี้ เป็นเสียงเล็กหองนะครับผม บินไล่คูนกตัวอื่นมาแล้วก็มาเกาะด้านบน ด้านบนสายไฟเส้นบนครับผมหัวพะเนียด แล้วก็บินดิ่งลงหาเจ้าสอง คูนสักพักหนึ่งครับผมแล้วก็กระโดดใส่เลย ซึ่ง บริเวณนี้มีสามกุกต่อหมายอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือว่า ตัวนี้หรือเปล่าเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ผมมาเนี่ย ขันโยนอยู่บนสายไฟตอน สายๆครับแต่ไม่ได้ใส่ วันนี้ก็เลยมาตามดูครับผม เมื่อกี้ได้ยิน เสียงใหญ่อยู่ประมาณสองตัวครับ อยู่ด้านซ้ายก็ด้านขวาเสียงใหญ่ เสียงแจ่มเลยครับ ไล่คูนกตัวอื่นอยู่ในป่าอยู่แต่ยังไม่ออกมาครับ เดี๋ยวยังไง รอบหน้าเดี๋ยวต้องมาแก้มืออีกครับผมต้องมาตามครับ ใช้ได้เลยครับบริเวณนี้ ตัวนี้ก็คูดีครับผม สนับปีกหมึกเข้ม ตะเกียบตูดทียิบนะครับ ดูดูครับผมตัวนี้ไล่คูนกตัวอื่นไปทั่วเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวยังไง คลิปนี้ ผมต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ